สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับการพรีวิวนำเสนอสินค้าจากทาง Best Conveyor Center ของเรานะครับผมคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอตัวฝาฉิ่งฐาน สอง นิ้วนะครับผมสแตนเลสสามศูนย์สี่ อย่างดีครับผมซึ่งตัวนี้ใครที่กำลังมองหาจะทำไปเป็นอะไรหรือจะไปประกอบเองนะครับแล้วก็มีฝาฉิ่งแบบนี้แยกขายนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นขนาดสองนิ้วนะครับนี่เลยนะวัดกันให้เห็นไปเลยสองนิ้วแท้แน่นอนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปตัวเนี้ยมันเป็นเกรดสามศูนย์สี่แน่นอนนะครับ เพราะเรามีใบ cer การันตีนะครับผมว่าเป็นสามศูนย์สี่แท้นะครับ ซึ่งหากใครสนใจสินค้าตัวนี้สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ดับเบิลยู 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 ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เบสคอนเวอร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับผมหรือจะเป็น Line Official นะครับผม แอท ไซน์ Best Conveyor Center นะครับเบอร์โทรอีเมลเพจ Facebook เรามีหลายช่องทางมากมายครับผมก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เราก็จะมีทีมงานวิศวกรเซลล์คอยให้คำแนะนำนะครับผมหาสินค้าตัวไหนไม่เจอหรือหาไม่ได้ลองทักทายติดต่อเราเข้ามาก่อนได้นะครับผม นะและที่สำคัญครับผมซื้อกับเราก็หมดกังวลเรื่องค่าส่งเพราะเราส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำตัวเดียวตัวน้อยๆแค่นี้เราก็ส่งฟรีนะครับผมนะสนใจติดต่อเข้าได้นะครับขอฝากไปด้วยนะครับผมกับฝาฉิ่งสแตนเลสฐานสองนิ้วตัวนี้นะครับผม ก่อนจากกันไปก็ขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบคุณท่านผู้ชมสวัสดีครับ